ได้ฟังดังนั้นแล้วฝ่ายเพื่อไทยก็ปี๊ดขึ้นทันทีฮะ เกิดการประท้วงเกิดขึ้นเมื่อพูดว่ามีนักโทษบางรายติดคุกทิพย์120
ครับ
วันสสครูมานิต สังข์พุ่มจากพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็เลยมีการประท้วง
โอ้ประท้วงเลยบอกว่านี่ลากนอกประเด็นหรือเปล่า
ลองไปดูฮะ
ท่านอดีตผมไม่คิดว่า ท่านอดีตรัฐมนตรีจะลุกขึ้นอภิปรายที่ด้วยซ้ำงบประมาณ เพราะว่าท่านล้มเหลวมาตลอดเลยครับ
ครับอันนี้
อภิปรายครั้งสุดท้ายคะแนนก็น้อยกว่าเขา
ครับ
คือเรื่องที่กำลังคุยเนี่ยมันเป็นเรื่อง นอกประเด็นแล้วกำลังลากออกไปนอกประเด็น ก็สไตล์เก่าๆเหมือนเดิมครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยนะ
ครับขอให้โอกาสได้ประธานได้วินิจฉัยครับ
ที่จะเอาเรื่องข้างนอกเข้ามา
ท่านประธานครับ
สู่ในสภาแห่งนี้
ท่านประธานครับ
ผมรู้ว่าที่กำลังจะพูดถึงคนชื่อทักษิณชินวัตร ที่ท่านโดนกลั่นแกล้งไปอยู่เมืองนอก17 ปีแล้วก็กลับเข้ามาเนี่ย
เนี่ย
คือถ้าฟังคุณจุรินทร์คุณจุรินทร์ไม่ได้เอ่ยชื่อใช่ไหม
ก็สสครูมานิตก็เลยเอ่ยให้
คือฟังแล้วตีความให้แทนอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
คือ ฟังก็รู้ว่าเป็นใคร
คือ
ก็เลยมีการประท้วงเกิดขึ้น
ถูกแล้วถึงขั้นที่ว่าประธานอาจารย์วันนอร์ครับคือก็เหมือนบอกกับคุณจุรินทร์ว่าจริงๆก็คือยังอยู่ในกรอบของการอภิปรายใช่ไหมมันไม่ได้หลุดประเด็นน่ะ
วินิจฉัยแล้วว่าคุณจุรินทร์ยังอภิปรายในเรื่องนั้น
ใช่แต่ก็ขอร้องเหมือนกันหลีกเลี่ยงนะการที่จะไปเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกอย่างเงี้ยขณะเดียวกันบางช่วงเห็นว่าคุณชัยชนะเองก็บอกขอให้ถอนคำพูดเลยนะในส่วนของครูมานิตอ่ะ
คือ
ที่ไปกล่าวหาว่าบริหารงานล้มเหลวอ่ะ
ใช่ คือคุณสสครูมานิตก็บอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าคุณจุรินทร์จะมาอภิปรายเรื่องงบประมาณเพราะตัวท่านเองนั้นบริหารงบประมาณล้มเหลวมาตลอด
เนี่ย
แรงนะ
ใช่ใช่
คือเป็นการพูดเรื่องอดีตคุณชัยชนะก็เลยไม่ยอม
อืม อืม
ล่าสุดครับประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นคู่ชกกันใหม่ระหว่างคุณจุรินทร์และสสครูมานิตจากพรรคเพื่อไทย
ครับ
วันนี้นักข่าวเจอครูมานิตที่สภานะฮะ
ใช่ครับ
เลยสอบถามว่าเขาหาว่าท่านน่ะเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณทักษิณ ท่านว่ายังไง
นี่คือจริงๆมองว่าผิดคาดนะตอนแรกเนี่ยก้าวไกลคือเหมือนจะโฟกัสที่ก้าวไกลมากกว่าใช่ไหมว่าจะหยิบยกเอาเรื่องของคนชั้น14มาอภิปรายแต่กลายเป็นว่าไม่นะก้าวไกลนี่อภิปรายเชิงแบบนโยบายเชิงแบบข้อมูลเชิงสถิติเลย
ใช่ โอ้ยนี่ชมก้าวไกล
เนี่ยแต่คุณจุลินทร์เนี่ยพาดพิงถึงคุณทักษิณ ครูมานิตเชื่อว่าในสภาวันนี้ทุกคนแยกแยะออกได้แต่ยกเว้นคุณจุลินทร์ที่ตนเองลุกขึ้นประท้วงเพราะมองว่าคุณจุลินทร์เป็นนักการเมืองอาวุโส
ครับ
ถ้าเป็นเด็กๆอภิปรายเนี่ยไม่ซีเรียสเลย ซึ่งเบื้องต้นตนเห็นตั้งแต่ตอนพูดเรื่องของถุงเท้าและที่ไปแซวใช่ไหมนักกู้ถุงเท้าสีชมพู แล้วก็บอกว่าคนที่เคยเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่กระทรวงอภิปรายเรื่องถุงเท้าขึ้นมาและพยายามพายเรือออกนอกรอบเนี่ยนะครับถือว่า เป็นสไตล์เดิมๆโดยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อยากจะเตือนเท่านั้นเองหากต้องการอภิปรายมันก็มีเวทีอยู่ซึ่งในการอภิปรายที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นการอภิปรายเรื่องงบประมาณไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเลย
ครับ ใครจะหาว่าผมเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณทักษิณ ผมก็ต้องตอบแบบไม่อายเลย ว่าบางทีมันก็มีความจำเป็น
ครับ
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยนะฮะเป็นคนให้โอกาสตนได้เป็นสส ในปี 2544 ด้วยลองฟังสสครูมานิตครับ
ถึงเวลาหนึ่งก็พยายามพายเรือลากเข้ามาในสภาผมว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับผมว่าไม่ยุติธรรมที่นักการเมืองระดับผู้โสแบบท่านจุรินทร์อย่างนี้ลากเข้ามา แต่ถามว่าผมเป็นองครักษ์พิทักษ์ไหม ผมตอบแบบไม่อายเลยว่า บางครั้งมันมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าเขาก็ เป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสยืนอยู่ในสภาในวันนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 นะครับในวันนั้นที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยอยู่ครับมันไม่ใช่เชิงประท้วงอะต้องชี้แจงข้อคิดเห็นกันหน่อยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นผมก็อยากให้สังคมได้เข้าใจเหมือนกัน นะครับเพราะว่าการพูดอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยโดยไม่มีใครชี้แจงบ้างเนี่ย บางทีมันก็ทำให้ คนคิดว่าเป็นเรื่อง เท็จเรื่องจริง นะครับผมบอกแล้วใครลุกขึ้นมาเรื่องนี้ผมต้องชี้แจงอยู่แล้วผมต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะ
คือเมื่อวานนักข่าวก็ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยอันนี้ภาพล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ ใช่
นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าการลุกขึ้นประท้วงเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะ
เขายังไม่พูดชื่อเลย
ยังไม่ได้พูดถึงคุณทักษิณเลยอ่ะปรากฏว่าคุณมานิตเนี่ยบอกว่าตนเองคิดว่าประท้วงเอาไว้ก่อนแล้วก็คิดว่าคุณทวีรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยจะมีการชี้แจงเพราะเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเราก็เป็นแค่สสไม่ใช่เสนาบดีกระทรวงยุติธรรมซึ่งจะมองว่าเป็นองครักษ์หรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ว่าตัวของครูมานิตเองอยู่มาตั้งแต่ไทยรักไทยเมื่อปี 44 ครับสมัยที่คุณทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่รู้จักให้ความเคารพนับถือจึงพยายามตั้งคำถามว่า 17 ปีที่ไปอยู่ต่างประเทศมีใครเรียกร้องความเป็นธรรมหรือไม่กับการโดนปฏิวัติและตอนนี้กลับมาอยู่ไทยก็ยอมรับกติกาเพียงแต่มีปัญหาสุขภาพซึ่งตนมองว่ามันไม่ยุติธรรมหากเอาเรื่องนี้ไปพูดในสภาครับ
นักข่าวก็เลยถามอีกว่าถ้าวันนี้มีการพาดพิงอีกครูมานิตจะลุกขึ้นอีกไหมครูมานิตก็บอกว่ามันไม่ใช่เชิงประท้วงนะแต่ต้องชี้แจงข้อคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนกันเพื่อให้สังคมเกิดความเข้าใจการพูดอยู่ฝ่ายเดียวโดยไม่มีใครชี้แจงจะทำให้คนคิดว่าเป็นเรื่องเท็จซึ่งเมื่อวานนี้ประธานสภาให้เวลาน้อยไปแต่ตนเข้าใจว่ารัฐมนตรียุติธรรมจะชี้แจงอยู่แล้วและเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงบประมาณ อย่านำเข้ามาเหมือนลากเรื่องคุณทักษิณเข้ามาเพียงคนเดียวแบบเจาะจงเพราะวันนี้ท่านไม่ได้เล่นการเมืองแล้วอยากให้ความเป็นธรรมกับท่านโดยมุมมองหลักการเหตุผลของแต่ละคนมันต่างกันก่อนจะบอกว่าผมเชื่อว่าท่านนายกทักษิณเนี่ยตอนนี้โดนกลั่นแกล้ง
นี่แล้วก็เหมือนโยงไปถึงเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับก็ถูกกลั่นแกล้งเหมือนกันก็มองในมุมนั้น